สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาบอกมากล่าวกันนะคะว่าลัคนาราศีใดที่มีความโดดเด่นทางด้านการเงินในปี 2565 นี้นะคะ เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าสมัยจะพูดถึงแค่เรื่องการเงินเพียงอย่างเดียว ลัคนาราศีที่เราจะกล่าวต่อไปนี้คุณจะมีเงินใช้ตลอดปีค่ะ เงินไม่ขาดมือค่ะ เรื่องการเงินการทองนั้นมีความโดดเด่นมาก หรือถ้าใครติดขัดในเรื่องของการเงินคุณจะหาทางออกได้เร็ว กู้ยืมได้ มีเงินเข้ามาแก้ปัญหาได้ทันเวลานั่นเองนะคะ จะเป็นใครบ้างเราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมค่ะ ชาวกุมท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุม ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกุมนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 15 มีนาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมว่าทำไมในปี 2565 นี้ คุณถึงเป็นลัคนาราศีที่เข้าเกณฑ์ดีในเรื่องของการเงินตลอดทั้งปีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมคะ คุณมีดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะนะคะ และไม่พอเท่านั้นดาวพระพฤหัสยังครองเป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยเช่นเดียวกัน นั่นหมายความว่าชาวลัคนาราศีกุมคุณมีดาวศุภเคราะห์ดาวใหญ่ครองถึง2เรือนด้วยกัน คือเรือนการเงินและเรือนโชคลาภของคุณนั่นเองค่ะ ในปี 2565 นี้นะคะ ในวันที่ 8 เมษายนนะ ดาวพระพฤหัสจะทำการโคจรยกย้ายราศีได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ยาวไปจนถึงวันที่ 19 เมษายน ปี 2566 ตลอด 1 ปีเต็มเลยนะคะ ที่ชาวลัคนาราศีกุมจะได้รับอิทธิพลด้านบวก ได้รับอิทธิพลด้านดีๆ จากดาวพระพฤหัสแบบนี้นะคะ โอ้โห ต้องบอกว่าโดดเด่นมากๆเลย จะไม่มีชาวลัคนาราศีกุมมาติดโผในเรื่องนี้เป็นไปไม่ได้เลยนะคะอีกประการหนึ่งก็คือดาวพระราหูดาวประจำเนื้อประจำตัวของคุณ ก่อนหน้านี้ได้ตำแหน่งเป็นนิจคืออ่อนกำลังนะคะ ต่ำต้อยด้อยค่าอาจจะยังไม่ได้เห็นผลชัดเจนต่อตัวคุณมากนัก ในวันที่ 30 มีนาคมปี 2565 นี้ ดาวพระราหูก็จะทำการโคจรยกย้ายราศีเข้าสู่เรือนสหัชชะ ได้เกณฑ์เทวีโชคนะคะ นั่นหมายความว่าคุณจะมีพละกำลังเพิ่มมากยิ่งขึ้น จะได้รับการเกื้อหนุนสนับสนุนจากบุคคลรอบข้างเป็นอย่างดี งานใดที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์สื่อสารการเจรจาการซื้อมาขายไป จะสามารถสร้างเงินสร้างทองให้กับชาวลัคนาราศีกุมได้ค่ะ มีความโดดเด่นขึ้นมากๆ คุณจะก่อเกิดประโยชน์ทางการเงินก่อเกิดลาภผลได้ดีกว่าปีที่ผ่านมาอย่างแน่นอนนะ ในปี 2565 นี้โดดเด่นจริงๆสำหรับชาวลัคนาราศีกุม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภใครชื่นชอบการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค ปีนี้ทั้งปีนะคะ คุณมีเกณฑ์เฮง มีโอกาสดีๆเข้ามา เสี่ยงโชคได้ มีคนคอยช่วยเหลือเกื้อหนุนสนับสนุนทำอะไรมันก็ได้มาแบบฟลุกๆ มีเกณฑ์ได้เงินพิเศษนะคะ ติดขัดตรงไหนหาทางแก้หาทางออกได้อย่างรวดเร็ว คุณจะไม่ได้จมอยู่กับปัญหานานนะ โดยเฉพาะเรื่องราวการเงินของชาวลัคนาราศีกุม มันจะเป็นอะไรที่ดีตลอดทั้งปี มีเงินใช้ไม่ขาดมือ ใครที่ติดขัด จะมีเงินพิเศษเข้ามาจนคุณรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆเลย ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ หาทางออกหาทางแก้เกี่ยวกับเรื่องของการเงินได้ ใครมีปัญหาหนี้สิน คุยเจรจาต่อรองขอผ่อนปรนขอเลื่อนได้ จะไม่มีปัญหาเลยสำหรับในเรื่องของการเงินของชาวกุมนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของตัวคุณเองด้วยค่ะ ถ้าดาวพระพฤหัสในพื้นดวงชะตาของคุณไม่ได้อยู่ที่ภพเสียนั่นก็คือ ไม่ได้อยู่ที่ภพอริ ไม่ได้อยู่ที่ภพมรณะ ไม่ได้อยู่ที่ภพวินาศ ก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดลาภผลที่ดีทางการเงินในปี 2565 นี้อย่างแน่นอนค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ